ครับผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ป้องไปสุขุสุคนนะครับ ผม อ่าพบพ้อผมนะครับ ก็บ่าวอาทิตย์นะครับ ผม หลังจากที่ อ่า เห็นคู่กรุงนะครับ มาบอกว่า บ่เห็น อ่า เอฟ ซี ถามหาผมนะครับถามหาบ่าวอาทิตย์ไปทางไหนน้อว่าซั่น ก็เลยว่าอยากให้เฮ็ดคลิปบอกอ่า เอฟ ซี นะครับ ซีเก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ผม อ่าว่าเพิ่นไปอยู่ไสจังใดครับ ผมก็มื้อนี้ผมก็ นี่นะครับ พี่น้องก็มีอ่า ธุรกิจนะครับครัวเรือนนะครับ มีแบรนด์เป็นของเจ้าของนะครับจักหน่อยนี่ครับ นะครับ อ่ะ นี่นะครับ พี่น้องก็ อ่า ปั้นน้ำส้มครับพี่น้องพอได้ส่งโรงเรียนนะครับ เป็นหยังจังบ่เห็นพี่ผมมาติช่วงเช้านี่ก็ อ่าไปส่งตอนเช้าครับส่งสองช่วงนะครับ ช่วงเช้านะครับส่งตามโรงเรียนนะครับ ผม บริเวณนี้นะครับโรงเรียน สามสี่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ช่วง นี่มันก็ติดหนาวอยู่นะครับ ผมส่งเช้าครับส่งเที่ยงนะครับสองเวลาครับ ซึ่งบ่สามารถจะไป ถ่ายทำคลิปได้นะครับ พี่น้องนะครับ ขออภัย พี่น้องหลายๆนะครับ ผม ก็ อ่า อ่าได้ ได้ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า อ่า พี่น้องถามผมว่าไปไสแหน่ไปไสมาไปอยู่ไสจังซี่นะครับ ก็ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออ ผมก็ยากคือจังเห็นเนี่ยแหละพี่น้องก็มีธุรกิจน้อยๆพอได้ ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับเฮ็ดไปสู่ไปครับพี่น้องครับก็นี่ครับแบรนด์น้ำส้มนะครับตามิมี่พี่น้องนะครับ ก็จะมีห้องปั้นของหยังครับมาเบิ่ง นะครับ นี่ครับ นี่ ตู้แช่นะครับ นี่แบรนด์ของเจ้าของนะครับนี่ครับน้ำส้ม นะครับ นะครับ มีอย.นำพี่น้องนะครับ ซึ่ง อ่าผ่าน อ่าจากกระทรวงนะครับ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ อุดรธานีของเราครับ มาขออย.นำเพิ่น ก็ โอเคครับพี่น้อง มีนี่ก็เป็นห้องปั้นพี่น้องนะครับ ห้องปั้น นะครับ ก็พอได้ลูกไปเรียนพี่น้อง สู้ไปนะครับ ผม ปกติแล้วก็ส่งโรงเรียนแหละครับ เพราะว่าอ่า ช่วงเช้าช่วงเที่ยงครับช่วงแลงบางมื้อบ่ได้ไปบ่ได้ไปไสก็ขายตลาดนัดนำบ้านนะครับไปไกลก็บ่ได้มันมันกำไรมันน้อยครับพี่น้องให้แล่นค่าน้ำมงน้ำมันก็ ก็บ่คุ้มครับแล่นนำบ้านเฮานี่ล่ะ มีตลาดนัดก็ลงไป นะครับ ผม ก็อยู่จั่งซี้เลยพี่น้อง ทุกมื้อนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องได้ปั่นไว้ครับพี่น้องก็ต้องไปตลาดตลาดนัดนะครับบ่ได้อยู่ได้เซานะครับก็นี่ล่ะ อาทิตย์ก็ต้องไปหาซื้อของ นะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องที่อ่าคิดฮอดผมนะครับ <laughs> นี่นะครับก็ สู้ไปนะครับ พอได้ลูกไปเรียนนะพี่น้อง ก็หลังจาก อ่า ที่ ปั้นน้ำส้มแล้วก็มีปลูกผักปลูกหญ้าอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เบิ่งสวน นะครับกับพ่อเฒ่าเพิ่นละปลูกแม่เฒ่าเพิ่นพูดปลูกแต่ว่ามื้อใดว่างก็ได้ไปรดให้เพิ่นนะครับ ช่วงนี้ก็ ว่างเดี๋ยวจะไปรดพระเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไปรดน้ำกันครับผมในสวนครับผมไปนำพี่น้องนำผมมาครับ เอาเครื่องเครื่องสูบน้ำหน่อยๆมา นำมาครับ สมัยตะกี้ก็มันหาบเอา ไป สี่เคียงมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแหละพี่น้อง ไปนำมาพี่น้องเราจะพาไปเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงในสวนนะครับ นี่ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับมาครับ คุณนะโอ้ยผักฮุงไหม ผักฮุงไม่ใช่บุญ โอ้คุณบักบักเขียเขาก็สิเกิด ผมจะปลูกบักเขีย หนาวแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ตาย โอ้สมัยเก่าบังดูพี่น้อง บังดูครับนี่ เห็นว่าครับนี่ขาดสมัยเก่าพี่น้อง หอยไว้น้ำเฮียน้ำสั้นน้ำเหล้า โอ้ยเหล้าหลังนี้มันสิว่าใส่เขาได้ล้อมเขาพันสมัยตะก่อนนี่นะครับ เสาจากต้นนี่เด้อมาเบิ่ง เสาแปดต้นครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเหล้าเหล้าหลังนี้ สมัยก่อนนี่คือสิมานเขาแล้วครับนี่ เสาแปดต้น
แปดอันไหน
เก้าต้น
สี่สามสิบสอง
สิบต้นสิบเอ็ดสิบสองต้นพี่น้อง ซ้ำเฮียนหลังหนึ่งผมได้พี่น้อง สิบสองต้นครับนี่ครับ ไปพี่น้องไปไปไปเบิ่งสวนน้ำกันป่ะนี่ นำมาครับ นี่สิละพี่น้องก็ยากยากก็สิละครับคือจังเห็นนี่แหละ บรรยากาศก็ คือจัง โบราณโบราณจังหน่อยครับนี่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คอกงัวคอกควายนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีด้วยครับ นี่ ครับ ครับนี่ก็สิเป็นห้านเพียง เป็นอาเพียงมาไว้ทา ทางให้ควาย ช่วงหนา จะน้อยหนาแรงนะครับพี่น้อง ครับ นี่มาเบิ่งท่านเนี่ยบาท นี่เพิ่นมาปั๊มยูคาลงเอาฟืนพี่น้อง เอาฟืนอ้อย นี่ครับ ความสุขของแบบ อ่าไทยอีสานบ้านเฮาก็ ก็อยู่กับอยู่กับเจ้าของดอกความสุขพี่น้องบ่ได้อยู่กับบ่อื่น อยู่กับเจ้าของเฮ็ดอันใดแล้วมีความสุขกะกันนะครับคือความสุขนะครับนี่ครับ ผมก็ไปแก่มานี่ครับ ขายยูคาให้เพิ่น ก็แก่มา ส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างในพุ่นครับอันนี้บ่ทันได้เก็บอยู่ ครับมันพอได้ไป พอได้ไปอั่น ไปอ้อยไฟนะครับอ้อยน้ำหนึ่งเข่านะครับบางเทื่อก็ใส่ฟืนบางเทื่อก็ใส่ถ่านบางเทื่อก็ใส่แก๊สนะครับ ซึ่งก็ประหยัดไปนะครับ นี่ท่าน้ำ น้ำมันนี่เลยพี่น้อง กล้องน้ำจากนี้ไปขึ้นไปหดนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมแป๊บนึง เตรียม เตรียมเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง แม่บ้านเป็นคนหด ผมเป็นคนลากสายยางนะครับ ก็มีบักทั่วพี่น้องนะครับปลูกบักทั่ว ปลูกผัก นะครับ บักฮุงก็มีครับผม นะครับทั่วปลูกทั่ว ก็จะกิน นะครับปลูกก็จะกินครับนะครับปลูกทั่วไปสองครั้งนะครับ นะครับ ต้นกล้วยนะครับผม ต้นพร้าวพี่น้อง อันนี้ซึ่งผมทดลองปลูกครับต้นแตงโมพี่น้องนะครับ กำลังสี จะเริ่มเติบโตนะครับนี่ครับ นี่ครับปลูกแตงโมครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้ ประมาณหลายต้นอยู่พี่น้องนะครับ นี่ครับ มาถึกหนาว ถึกหนาวพี่น้องนะครับ แตงโม ปลูกไว้หลายไอ้หลุมอยู่ครับ ปลูกไว้แบบไว้จะกินนะครับผม ปลูกไว้จะกินนะครับ ปลูกข่าปลูกตะไคร้นะครับคือ ผักสวนครัวนะครับผม ผักกาด ผักกวางตุ้งนะครับครับไว้จะกินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผักคะน้าครับพี่น้องนี่ครับทางนี้ก็เป็นคะน้านะครับ ปลูกพริก แต่ว่ามี มีหลายแนวพี่น้องนะครับก็ได้อยู่ได้กินบ่ได้ซื้อครับมีบักอื้อก็คือฟักทองนะครับมีฟักทองนะครับ ปลูก นี่ครับปลูกแต่ละผักแต่ละอย่างไว้นะครับ มีพริกหยวก ฟังนี่ มีพริกหยวกนะครับ มีสลัดกาตัดแล้วกาแปะไปเรื่อยๆครับกำลังบานเบี้ยอยู่ฟังนานนะคุณ อันนี้ก็จะเป็นผัก กาดนะครับ นี่ครับพี่น้อง แตงโม ผมกำลังทดลองปลูก ว่าสิถ้าปลูกพุ่นละช่วง เดือน ปีหน้า มาเบิ่งครับฮะ ถ้าประสบผลสำเร็จผมก็สิปลูกคันใดคันมันบ่ประสบผลสำเร็จผมก็สิบ่ปลูก แต่ว่าแตงโมนี่มันก็ มันติดหนาวครับพี่น้องหนาวมันเลยบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ นี่ครับ ติดหนาว ก็สิบ่ต้นใหญ่ปานใดติดหนาว ครับ ตอนนี้จะเป็น ผักสลัดน้ำนี่ก็ผักสลัดครับออกแล้วนี่ นี่จะเป็นผัก ผักกาดบ่เนี่ยเอาข้างหน้าบ่ครับนี่ครับกำลังวานกำลังขึ้นเบี้ยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ครับพี่น้องผักกาดนะนี่ก็งามครับ ผักกาดแปลงนี่ก็งามเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยครับผม ครับปลูกผัก ปลูกหญ้าไว้ปลูกบักเขียปลูก แล้วต้นขามหวานนะครับพี่น้องขามหวาน ไว้ให้ว่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นต้น อ่ะ บักฮุงครับพี่น้องกล้วยกับบักฮุงผสมกันนะครับ มะละกอนะครับผมโอ้สุกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ยบักฮุงสุก เอ้ยมาแรงกันยึดไปกินมานี่นี่ครับ ผมบอกหน่วยครับนี่มานี่ก็จะเป็นบักฮุง ฮุงก็ดกอยู่ ปุ่นต้นปุ่นก็ดกพี่น้องแล้ว ครับ มันนี่ก็พริก เห็นว่าผักสวนครัวพี่น้อง ครับผม นี่แหละ ความสุขของผมครับยามช่วงเย็นๆนะครับช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ พากัน มาหดผักหดหญ้าครับเมื่อใดบ่ได้ไปตลาดนะครับ พี่น้อง ก็ ผมก็ มีความสุขในตรงนี้ครับพี่น้องนะครับ ความสุขกับอยู่กับสวน นะครับเฮ็ดสวนเฮ็ด ผักเฮ็ดหญ้าไป ความสุขที่นี่ก็อยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก โลกมนุษย์นะครับพี่น้องก็ก็สู้กันไปดิ้นรนกันไปนะครับนี่ครับนี่ก็เป็น ผักชีครับพี่น้องผักชี อันนี้เป็นผักคะน้า กระต่ายเนี่ยนะครับ งามเนี่ยนะครับ ไปเบิ่งสวนทั้งพุ่นครับพี่น้องนี่ปลูก ต้นม่วงนะครับม่วง ม่วงก็เป็นดอกพี่น้องนะครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับนี่ครับปลูกติดไปจักต้นหนึ่งหนึ่งต้น สองสาม ติดพอสิบต้นบ่บ่นะครับปลูกหลังจากปลูกจักสามสิบต้น ว่าสิปลูกต้นม่วงหมดนะครับเดือนนี้เพราะว่า ว่าสิเซาปลูกผักแล้วล่ะเพิ่นเฒ่าเพิ่นก็เมื่อยแล้ว นะครับ บ่าวอาทิตย์ก็ยากนำตลาดตะเลก็บ่ค่อยได้นั่นปานใดบ่ค่อยได้มาปานใด ก็มี นี่ครับ มีแกบนะครับพี่น้องแต่ มีฟืนนะครับผม <laughs> ครับผมแต่แม้แต่ก่อนก็หาบัวเอาพี่น้องนะครับบัวหมดจะว่าจะคู่แล้วเบิ่งเอาพี่น้องจะคู่แล้ว เป็นปลูกนะครับนี่ครับพุ่นครับ เบิ่งดูครับ นี่คือ หลักฐานนะครับในการ นี่ครับเฮ็ดเกษตรครับของของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วครับของของบ้านผมนะครับนี่ก็น้ำมักครับพี่น้อง น้ำมัก น้ำมักชีวภาพครับมักเอง มักก็จะหดหดผักนี่แหละครับ นี่ครับ ส่วนท่านนี่ก็เป็นบ่อปลาพี่น้องเลี้ยงปลา เลี้ยงมาจะกินนะครับ ปลาดุก ช่วงวันกัน ปลาหยังปลาเข็งบ่ ถือนั่นก็ ถือไส้ถือรอบก็เอามาปล่อย มันสิเหลือบ่บุนี่ มาส่วนท่านนี่ก็เลี้ยงไก่เลยครับพี่น้องนี่ ไก่ หัวอาหารพุ่นนะครับ เลี้ยงไก่ ไก่ไข่นะครับอู้เดี๋ยวขายหน่วยตัวนี้ อู้มันนี่ได้สามหน่วยพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ ภูมิใจพี่น้องนะครับพอเพียงนะครับ ว่าท่านไปเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เลี้ยงไก่ไข่นะครับว่าจะกินนะครับ อ่า แต่ปกติแล้ว ถ้าถ้าเตาถ่านบ่ห่างผมก็จะเผาถ่านนี่เพราะว่าพอดีเตาถ่าน มันมันรูนี่ครับพี่น้อง สุปีผมก็กับเผาอยู่ครับเผาถ่าน มันรูก็เลยบ่ได้เผา เดี๋ยวสิไปซื้อมาเผาอีกอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ไม่หลายอยู่ไม่ไม่เผาถ่านนะครับ นี่นะครับก็เลี้ยง ปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ไข่ว่าจะกิน เลี้ยงปลาไว้ไปในสา ว่าจะกินนะครับ ผมบ่ได้พอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ แต่แค่นี้นะครับ ความสุขของอ่า ของ วิถีของไทยอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องนะครับ เอาไป ไปหดผักต่อก่อนพี่น้องนะครับ ผม นะครับ ผักสลัดกันงามๆพี่น้องผมครับ โอ้ยคุณครับพี่น้องสลัด งามอีหลีครับนั่นนี่ ขาวจั๊วะ คุณนะครับ ผักสลัดจะจะเพิ่นจะเอานมหดครับพี่น้องเนี่ยนมหลังจากนมจากเลี้ยมาจากลูกหลานเขาบ่กินเขาก็เพิ่นเอามาหด มันเลยงามครับนี่ขาวบ่เขียวเลยพี่น้องสลัด นะครับบ่เขียวเลยครับ จะขาวนะครับ ผม ก็อยู่จังซี่แหละพี่น้อง ครับอยู่จังซี่แหละ ชีวิต มีความสุขนะครับ ข้างในกา ฝาก เอฟ ซี ไว้เนี่ยก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาคือเก่าแล้วครับถึงผมบ่อยู่กับมีอ่าลุงโบนะครับแล้วก็ครูกุ้งนะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับลุงถาลุงวันนะครับ ผม ก็ ไปช่วยกันนะครับ อ่าสรรสร้างสิ่งที่ดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องนะครับส่วนบ่าวอาทิตย์ก็ยากนะครับก็ขอตัวขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ผมก็ ก็ ก็ตามเชียร์ตามให้กำลังใจนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับก็บ่ถิ่มบ่ปากันนะครับ ผมก็ สู้ไปเคียงข้างกันไปได้อพี่น้องเด้อนะครับ สู้ไปนำกันไปยาวๆครับผมกับช่องไทยอีสานบ้านเฮานะครับ ฝากไว้เนี่ยนะก็แล้วกันนะครับ ผม อ่าสำหรับ เอฟ ซี คนใหม่คนเก่านะครับ ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับ เพราะว่าอ่าทีมงานก็ทุ่มเทนะครับทางแรงกายแรงใจนะครับ นะทางกำลังแรงทรัพย์หาน้ำมันน้ำมันไปถ่ายทำนะครับ นะครับว่ามันว่าสิได้มาแต่ละคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันง่ายๆครับก็ต้องทุ่มเททุกอย่างนะครับ ถ่ายมาแล้วก็ต้องได้ตัดต่อนะครับ นี่ทีมงานตัดต่อนะครับ คือคู่กุ้งนะครับ คนถ่ายกับถ่ายแบ่งหน้าที่กันไปนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับอ่ะ ก็ได้กะ อ่า ฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันเนาะครับเนาะกสิอำลาพระจากไปนะครับหดผักซอย อ่า แม่บ้านก่อนนะครับ ผม อ่าจังได้กะ พอกันไม่ถึงโอกาสเดี๋ยวมีว่างๆเดี๋ยวผมก็สิไปแจมน้ำนะครับ พี่น้องหาหาโอกาสหามือว่างๆก่อนนะครับ ผม นะครับ จังได้กะขอ อ่า จบเพียงแค่นี้นะครับเนาะพอกันไหมนะครับคลิปหน้าหรือโอกาสหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ